ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะ เนยโชติกาค่ะ รายการ Star Sport วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปรู้จักกับการออกกำลังกายด้วยกีฬายางยืดกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นท่าอะไรไปพบกับครูว่านกันเลยค่ะ
ท่า one arm bicep curl นะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ ด้านหน้า เริ่มจากการวางสายยางยืดไว้ด้านหน้านะคะ ใช้เท้าซ้ายเหยียบไปที่ปลายสายยางยืดฝั่งซ้าย ก้าวเท้าขวา กว้างเท่าช่วงสะโพก ย่อตัวลงนะคะ หยิบ สายยางยืดและยกตัวขึ้น มือซ้ายอยู่ที่เอว ยืดอกขึ้นเกร็งหน้าท้อง พับแขนขวาขึ้น ล็อกข้อศอก ขึ้น และลง
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะในการออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ก็คืออยู่ในช่วง สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มค่ะ และควรออกกำลังกายอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หลังจากออกกำลังกายแล้วนะคะ ควรจะหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มค่ะ เพื่อรักษาสมดุลของกรดและด่างในร่างกายด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจจะเวิร์กช็อปกับกีฬายางยืดกับทางรายการ สามารถติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะ แล้วตอนต่อไปนะคะ จะเป็นท่าอะไรอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมาออกกำลังกายคลายเครียดกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์